เรายูทูบวันนี้เราอยู่กับเกมร้านซุมดิสนีย์ Tsum Tsum กับช่วง Tsum Tsum พาซ่านะวันนี้จะมาจับ Premium Box Wars หลังจากที่ค่ำเมื่อวานนะครับ ก็คือวันที่ห้านั่นเองครับ
มันยังไม่หายครับ
วันนี้จะให้วิกจับนะครับ
จึ๊บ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  เอาจับไปแล้วครับ มาได้ดูครับได้อะไรครับ มาดูกันครับเป็น ไม่ใช่บอกไม่ใช่ตัวเป็นตัวใหม่ครับโอ้โห เป็น เอลซ่า
เฮ้ยเอลซ่าเลยไอ้บ้า
ได้เอล
ไม่ได้เอลซ่าตัวนี้แต่ได้เอลซ่านู่นโอเคครับถือว่าผิดพลาดครับ
ถือว่าผิดพลาดทางเทคโนโลยีที่ได้เอลซ่าตัวนี้มาแทน
ใช่ครับถือว่าเป็นอะไรที่บ้ามากครับ เอลซ่าครับ แต่ตอนนี้หัวใจผมก็ไม่ได้แล้วสิ เป็นก็ผิดพลาดทางเทคโนโลยีครับได้เอลซ่าตัวนั้นแทนแต่ก็ไม่ได้เอลซ่าตัวนี้ครับ
แต่ว่าชื่อเรื่องจะเหมือนกันครับอันนี้ก็คือชื่อเรื่องว่า Frozen ครับอันนี้ก็ชื่อเรื่อง Frozen นะครับ
ก็ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องไม่ต่างกันครับ
แช่แข็งครับ
ไม่ใช่แค่และ
โดยเชื่อเรื่อง Frozen Fever นี่ เอลซ่าเอลซ่าอาจจะเป็นหวัดก็ได้ครับ เพราะว่า fever มีภาษาแปลได้อย่างหนึ่งแปลว่าเป็นหวัดนะครับ
เป็นหวัดป่วยอะไรพวกนี้ครับ
หรือหรือจะเป็น Frozen Fever ตื้อดื้อดื้อ
Fever time กืดกืด กืดตืดตืดตืด
Your turn is over
โอเค
หุยโอเคครับ
เราวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ปึ้งมันเกี่ยวมันของผมนะ
โอเคพูดเร็ว